อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นวันนี้นะคะ เราอยู่กันในเกม Free Fire เนาะ วันนี้นะคะเราก็จะพาไปหา GM ของ Free Fire นะคะทุกคน นี่นะทุกคนกดไปที่เพิ่มเพื่อนเลย แล้วก็พิมพ์ ID ตามเราเลยนะคะ พิมพ์ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แค่นี้พอนะคะ แล้วก็หาค้นหาเลยนะทุกคน นี่นะคะคือ GM นี่นะทุกคน GM เล่นมา สิบหก นาทีที่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูนะคะ นี่คือ GM นะคะทุกคน ถ้าทุกคนไปพิมพ์ตามแล้วคุณทุกคนดูข้างที่ข้างล่างนะคะ คือเขาเขียน GM นะคะ F F B จุด GM เห็นไหมทุกคน นี่คือ ก็คือแบบเรารู้สึกว่าอันนี้นะคะเป็น GM นะทุกคน เดี๋ยววันหลังนะคะ เราก็จะพาไปดูผู้เล่นคนแรกของ Free Fire นะคะ นี่นะคะ นี่นี่นี่ดูเลยดูเลยดูเลย ก็คืออัตราความชนงชนะก็มีนะคะทุกคนเล่นมาแล้วเยอะมาก คือแบบเล่นคนเดียวชนะมาแล้วแปดแปดครั้งอ่ะทุกคน ก็คือเยอะมาก แล้วอาวุธที่แบบใช้บ่อยนะคะ ก็เป็นปืนพวกนี้เลย ส่วนรายการอยากได้ไม่มีเลยนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาเติมเท่าไหร่นะก็สำหรับวันนี้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย